สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ อีกหนึ่งคลิป สำหรับ เพจกินนัวครัวบ้านๆมื้อนี้มีตำถาดครับพี่น้อง ถาดใหญ่ๆนะครับมื้อนี้ มาเด้อบาดนี้ ถาดบักใหญ่เลยแหละมากินนำกันครับมื้อนี้มา เริ่มได้1 2 3มีน้ำจิ้มหอยจูบพร้อมครับมื้อนี้ มาครับพี่น้อง
ได้หอยจูบมาแต่ตลาด
มื้อนี้ขออนุญาตใส่มือเด้อ โอ้โห ขมเนาะครับมือ กุ้งสดครับ บ่ต้องว่าอย่างไรกินอย่างเดียว
มีหยังแหน่บอกพี่น้องเพิ่นแหน่ อ่ะขอกินมัน
มีหมูยอ มีหอยเชอรี่ครับ มีส้มผัก มีปลาหมึก มีไข่ต้ม มีขนมจีน แล้วก็มีหอยจูบครับ แล้วก็กุ้งสด มากิน เริ่ม
อ่ะอันนี้สตอ ได้สตอมานำจ้ะ หมู่เพิ่นเอามาฝาก หมู่เพิ่นอยู่ภาคใต้ ก็เลยเอามาฝาก ได้แม่จิ้มหอยแล้วบ่
สตอบ่ปอกเปลือกครับ
อืม ได้แม่จิ้มหอยแล้ว
ได้แล้ว ไข่ต้มยั่วๆจ้า
ไม่สมผักน้ำ อืม เผ็ด
เบิ้งจะจิ้มหอยจุ่มให้เบิ้งได้พี่น้อง
แซ่บ
นี่ครับหอยจูบ มีไข่พร้อมเด้อ จิ้มซีฟู้ดครับบัดนี้
ต้องเสียงยำปลาหมึกเวอร์
หมูยอครับผม สลัดจ้า นำเขารส
โอ้มีหมู่กิน กินหลายๆคนแม่เนาะตำถาด
ขอโทษหลายๆนะครับใส่มือจากใส่มือแต่โดนแล้ว
ทางค้าเกรงใจว่าติ
ข้าเกรงใจพี่น้องมื้อนี้ขอแล้วกัน
บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาคือบ่ใช้มือ โอ้ย แข่งอยากใช้อยู่แล้วว่าติ
เบิ่งครับหอย โอ้หมหอยไม่มีแต่ไข่ครับพี่น้อง
หอยบ้านเฮา
สุดยอดเลยหมหอย อ้วนๆเลยล่ะ มาเด้อมากินนะผม ไข่เหลืองครับไข่เหลืองไข่เหลืองไข่เหลือง
เชียงยำปลาหมึก
คุยใส่บักใหญ่ๆรถเอา
มือเฮาถ่ายคลิปนี่ มือสงกรานต์พอดีเนาะวันที่13ปีใหม่ไทย
มา
สวัสดีปีใหม่ไทย ไผได้เมื่อบ้านเมื่อเมืองอยู่บ่
ดูดีมีแฮงทุกคนเด้อพี่น้อง
บ่ได้เมื่อซุมเฮาเนาะ เฮ็ดงาน
คนแหละเมื่อโลกคนแหละเมื่อ
อือหือ อือหือ
หมูยอครับ หอยเชอรี่
บ้านเฮาฮ้องหอยจูบ กรุงเทพฮ้องหอยขม เสียงยำปลาหมึก ผักอันนี้แซ่บดิ
มาเข้ากันแล้ว
มันบ่ขม บ่ขมคือสลัดบ้านเฮา
เหือกอะไรขนาดพี่น้องเอ้ย ไข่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  พี่ มีแต่ไข่ครับ
เห็นสาวอ่ะนู่นนี่หั่นนะนู่นนี่ในเทคมีเอาหั่นนะ เราไลฟ์สด ตำหลวงพระบางตำหยังเพิ่นหั่นนะ เป็นตาแซ่บเนาะ ตำถาดคือกันนี่แหละ อือหือ
จวดครับจวดมือเนี่ย ถนัดหลายใส่มือ ใส่ซ้อนมาหลายมือแล้ว อื้อหือ อื้อหือ หอยครับหอย คุยหมูยอตอนใหญ่ๆครับพี่น้องมา
ให้พี่น้องทายมา ว่าสองคนเฮาสิกินหมดบ่
มันบ่เหมือนพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ
กินกับสลัดอ่อนๆ กรอบคักขนาด ฝนตกแล้วจากมือเนี่ยเสียงอาจสิดังแหน่จักหน่อย
อยู่กรุงเทพฝนตกครับ อื้อหือ
ทางบ้านเฮาเป็นจั่งใดฝนตกบ่เนาะ
อ้วนเนี่ยมาหวยโอ้ได้การขนาด
เนาะไข่เต็มท้อง
สุดยอดเลยครับมาหอยไข่เต็มท้องเลย
โลละ50 บาทนึงเด้จ้ะบ่ค่อยแพง ซื้อมาแต่ ตลาด บ้านเฮานี่สิประมาณโลละ30นี่ล่ะ
ไข่ต้มครับยั่วๆเลยตอนนี้
มีสองหอย มีทั้งหอยเชอรี่ทั้งหอยจูบด้วยจ้ะ
คำใหญ่ๆนะครับพี่น้องคำนี้ขอ
บ้านเฮาฮ้องหอยจูบ กรุงเทพเพิ่นฮ้องหอยหยัง หอยขมบ่
หอยขมหอยจุ๊บ หอยขมหอยจุ๊บ
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด กินซุ่มกันหลายๆคนเนาะจั่งแซ่บ อันนี้ไปไสบ่ได้เฮา กินสองคนอยู่ห้องจ้ะ
ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว โอ้ยขาดซ้ำ เสียดายที่ขาด นี่ขาด
บ่เคยซื้อมากินจักเทื่อ แซ่บ หอยอันนี้ เอาปลา จิ้มน้ำจิ้มให้เพิ่นคุยน้ำจิ้มให้เพิ่นเบิ่งนะ เห็นชัด อย่ายกสูงหลายมันบ่บิดกล้อง พูดว่ามันอันนี้ดี
เฮ้ย นี่ครับ จ๊วดๆ
ตอนอยู่บ้านมันคือบ่แซ่บแบบนี้
อย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะครับเพจกินนัวร์ครัวบ้านๆถึงแม้ผมสินมบ่ใหญ่คือคนอื่นเขาถึงแม้ผมสิบ่งามคือคนอื่นเขาครับ แต่ผมก็มีความขี้เหร่ในตัวเจ้าของครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยเด้อกินนัวร์ครัวบ้านๆครับพี่น้อง ซอยกันทำมาหากินครับ
นี่เราสโลแกนคำคมใหม่
คุยใส่ตัวมันใส่มือเนาะครับ
มื้ออื่นจ้าสิกินเมนูหยัง
มาแล้วจ้า หัวบักใหญ่นะครับ อ้วนขนาดหอย
บ่จ่อยเนาะ
หัวมันสิจ่อยแหละ ขัวมาใหม่ๆเลย อื้อหือ
เบิ่ง
มื้อนี้อาจสิกินมูมามไปเด้อครับ
เอาอีกบ่สะตอ
พอแล้วสะตอ มันจะเจ็บหัว
กินหลายก็เมาดิ ผู้ใดบ่เคยกินค่ะ สะตอค่ะ หมู่อยู่ภาคใต้แม่เขาเจ้าฝากมาให้ พ่อแม่ผู้ใดก็ฝากของมาให้ลูก ย้านแต่ลูกบ่ได้กิน ก็เพราะมันไปหากันบ่ได้
อื้อหือ
คลิปนี้ตั้งชื่อคลิปว่าหยังวะ
สวบ คลิปนี้สวบ
สวบ นี่ หอย
อื้อหือ แปนเร็วปานหยัง
อือหือ เหลียวมาเบิ่งบาดนี่
อื้อหือ
ส้มผักร้านนี้แซ่บ คุยน้ำจิ้ม
โอ้โห หน่วยบางอย่างครับ นี่ แต่ละหน่วยว่าด้วยกัน มาเด้อ มาเด้อ
หลานอยู่บ้าน หลานสาว เบิ่งคลิปแล้ว จวดพี่น้อง จวดอยู่หั่นละ เพิ่นเว้าสอน <laughs> เพิ่นเลียนแบบ มีนา น้องมีนา เพิ่นสอนลุงเอดเพิ่นกินตำบักหุ่ง จวดพี่น้อง จวด เพิ่นว่า <laughs> ผักข้างบัง อื้อหือ ให้พี่น้องเห็นความสะอาดสะอ้าน ตุ้ยตุ้ยกินพี่น้อง แซ่บ หอยขมมันบ่ขมเด้อ แซ่บ มีเมนูอยู่ในหัว แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง น้ำข้าวปุ้น
แกงหน่อไม้บ่คือดอก ย่านพี่น้องเขาเจ้าบ่มักเบิ่ง
ข้าวปุ้น น้ำยาตีนไก่มั่ว อยากให้กินหยังก็คอมเมนต์มา
อยากให้กินหยังก็บอกนะครับ
แซ่บแฮงฟ้ามื้อนี้เนาะ
สุดยอด เพิ่งเจอหน่วยเน่าครับ หน่วยแรกหน่วยเน่า
หอยนี่
บ่เสียดายเลย เบิ่งบัดนี่ หน่วยนี่ พี่น้อง โอ้ my god
บ่ได้มีขี้เลยเนาะ ขนาดเฮาซื้อมาเฮาบ่ได้ขังเด้ ป้า เพลินเกิน
ตำหุ่งเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ย
กินหมากโม่ปะ เผ็ดๆ แล้วก็กินหมากโม่
รุ่นนี้ของหวานกินบ่เป็นครับ
ป้า
เอาพี่น้อง มื้อนี้ฝากไว้หน่อยนะครับ ฝากแค่นี้แหละครับ
คลิปมันสิโหลดบ่ได้
มื้ออื่น คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ อย่าลืมฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เพจกินนัวครัวบ้านๆ ครับ ขอบคุณครับพี่น้อง
ไปแล้ว
ที่เบิ่งกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย จ้า ขอบคุณครับ
กินต่อ